ที่บรรยากาศเฮฮาของช่วงเกณฑ์ทหารกันบ้างหลายพื้นที่ก็มีความคึกคักมีสีสันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่ก็ฮือฮาเหมือนกันเพราะมีพระท่านมาจับใบดำใบแดงด้วยแล้วก่อนจับใบดำใบแดงเนี่ยนะครับมีการเสกคาถาก่อนที่สุดท้ายเสียงเฮดังสนั่นเพราะคาถาได้ผลจับได้ใบดำด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินที่หอประชุมโรงเรียนชนแดนวิทยาคมอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มีชายไทยอายุเข้าเกณฑ์ทหารรวมทั้งสาวประเภท2ก็พากันเดินทางมารายงานตัวเข้ารับการตรวจเลือกอย่างคึกคักนะครับ มีชายไทยเข้าเกณฑ์ตรวจเลือกจำนวน681คนผ่อนผันและคงเหลือมีผู้มารายงานตัวทั้งสิ้น365คนนะครับโดยทางราชการต้องการทหารจำนวน171คน จึงต้องมีการจับใบดำใบแดงนี่ฮะบรรยากาศของกองเชียร์เป็นแบบนี้
ค่ะ
ก่อนการจับใบดำใบแดงครับคณะกรรมการได้นิมนต์หลวงพี่สมโพธิบุญนวลอายุ 21 ปีนี่รูปนี้นะครับพระสงฆ์จากวัดหนองสนวนซึ่งมาตรวจรับการตรวจเลือกทหารให้ทำการเจิมด้วยการ เขย่าเป่าเสกมนต์คาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก็เป็นการสร้างสีสันหลังจากนั้นก็เริ่มจับใบดำใบแดงพอถึงคิวของพระสมโพธิก็ล้วงมือลงไปในไห ปรากฏว่าหลายคนก็เอาใจช่วยว่าการเสกของพระรูปนี้จะได้ผลไหมมีการเสกการเจิมก่อนนะครับ
ค่ะ เออเสกเองกับมือเลยนะ
แล้ว ใช่นะฮะสุดท้ายก็ได้เฮกันเพราะว่าพระท่านเนี่ยจับได้ใบดำก็เลยบอกว่าอ๋อคาถาของพระได้ผลจริงๆด้วยเพราะว่าพระรอดนะครับ
นี่ค่ะ เมื่อวานที่เรานำเสนอไปคือพระไม่รอดแต่ว่าวันนี้พระรอดแล้วค่ะ
ครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าการรับใช้ชาติการเป็นทหารก็เป็นความภาคภูมิใจของชายไทยทุกคนนะครับ
ดูรายการสดช่อง NEW18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง